รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ
เรามาเจอกันเป็นประจำเลยนะครับ ทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แห่งนี้นั่นเองนะครับ เช่นเคยครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากพูดคุยกับพี่เฮนรี่หรือว่าชายนะครับ หรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆของทางรายการเราเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook อย่างเป็นทางการของเรานั่นก็คือ Movie Guru ที วี Show ครับ
ไม่รีรอครับชายเข้าสู่ช่วงแรกของเรา เอส เอฟ News ครับ เอส เอฟ News นั้นมาพร้อมด้วยข่าวคราวที่น่าสนใจนะครับ และข่าวนี้เป็นข่าวดีในเครือโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ นะครับ ซึ่งพร้อมที่จะดูแลคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชมภาพยนตร์ด้วยใจนะครับ แล้วคุณผู้ชมนั้นไม่ต้องกังวลครับ มาตรการในการรักษาความปลอดภัยตามหลักของสาธารณสุขนั้น เริ่มต้นนี้นะครับ สบายใจได้เลย ตั้งแต่การซื้อบัตรชมภาพยนตร์ จนถึงการซื้อป๊อปคอร์นหรือเครื่องดื่มนั้นสบายใจครับ ทุกอย่างปลอดภัยหมดจนถึงขั้นเข้าชมแล้วก็นั่งบนเบาะเพื่อชมภาพยนตร์ในเครือโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ ครับ
ใช่ครับ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยนะครับภาพยนตร์ใหม่ๆเนี่ยจอคิวรอจะเข้าฉายกันมากมายเลยแต่เชื่อว่าหลายคนนะครับก็คงจะอยากไปชมภาพยนตร์ที่คุณชื่นชอบกันแน่นอนเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนก็อาจจะต้อง work from home กันบ้างนะครับแล้วก็อยากทำงานไปด้วยอยากมีอะไรแกล้มไปด้วยเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับป๊อปคอร์นเหมาะมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันจะช่วยทำให้เรามีพลังในการคิดงานที่ดีแน่นอน
โอ้โหใช่ โอ้โหใช่เลย ถูกต้องครับ
วันนี้ครับทาง เอส เอฟ ก็มีโปรโมชั่นของ Popcorn Delivery มาบอกกันด้วยนะครับไปติดตามรายละเอียดกันได้เลยในช่วง เอส เอฟ News ของเราครับ
ช่วง เอส เอฟ News คุณผู้ชมอุ่นใจได้เลยนะครับ ว่าเราจะปลอดภัยเมื่อไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ นะครับ เพราะเขามีมาตรการทำความสะอาดโรงภาพยนตร์ทุกเรื่องทุกรอบอย่างสม่ำเสมอนะครับ ที่บริเวณจุดจำหน่ายบัตรชมภาพยนตร์จะมีบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือทุกจุดสัมผัสนะครับ และจะมีการทำความสะอาดทุกจุดสัมผัส เช่น จุดจำหน่ายบัตรชมภาพยนตร์อัตโนมัติ โดยน้ำยาฆ่าเชื้อทุก สามสิบ นาที ทั้งยังกำหนดจุดรอคิวระยะห่าง หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณที่นั่งพักคอยหน้าโรงภาพยนตร์จะจัดที่นั่งแบบเว้นระยะห่าง และภายในโรงภาพยนตร์ทางโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ยังขอความร่วมมือคุณลูกค้าในการสวมหน้ากากอนามัยและตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าชมภาพยนตร์ พร้อมทั้งมีการดูแลระบบปรับอากาศในโรงภาพยนตร์ให้มีอากาศถ่ายเทอยู่เสมอ โดยจะทำการอบโอโซนภายในโรงภาพยนตร์ทุกวันหลังปิดให้บริการ นอกจากนั้นยังทำการพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อภายในโรงภาพยนตร์และเปลี่ยนผ้ารองศีรษะที่เก้าอี้ทุกรอบฉาย กำหนดระยะห่างของการนั่งชมภาพยนตร์แบบมี physical distancing ที่เหมาะสมคือนั่งได้สูงสุด สอง ที่นั่งติดกัน โดยเว้นระยะห่าง สอง ที่นั่ง บริเวณจุดจำหน่ายป๊อปคอร์นและเครื่องดื่ม มีบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ บริเวณจุดจำหน่ายและกำหนดจุดรอคิวระยะห่าง หนึ่ง เมตร ใช้ถาดรับเงินและทอนเงินเพื่อลดการสัมผัส และยังมีการทำความสะอาดพื้นที่อุปกรณ์และทุกจุดสัมผัสด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุก สามสิบ นาที บริเวณห้องน้ำมีการกำหนดจุดในการเว้นระยะห่างใช้อ่างล้างมือและโถปัสสาวะโดยมีการกำหนดจุดรอคิวในการใช้บริการห้องน้ำระยะห่าง หนึ่ง เมตรเช่นกัน แล้วยังมีการทำความสะอาดและฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทุก หนึ่ง ชั่วโมง พร้อมกับทำความสะอาดทุกจุดสัมผัสทุก สามสิบ นาที เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าอุ่นใจในการใช้บริการโรงภาพยนตร์ได้เลยว่าเราจะปลอดภัยเพราะ เอส เอฟ ดูแลด้วยใจ
และสำหรับใครที่ work from home อยู่ในตอนนี้เนี่ยนะครับไม่มีเบื่อแน่นอนเพราะว่าโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ พร้อมส่งป๊อปคอร์นให้คุณอร่อยได้ทุกที่กับ Popcorn Delivery อิ่มอร่อยกับป๊อปคอร์นในถุงซิปล็อกที่มีให้เลือกหลากหลายรสชาติครับ ไม่ว่าจะเป็น Original Caramel Corn Cheese Paprika ทั้งขนาด Large Popcorn หกสิบสี่ ออนซ์ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และขนาด Extra Large Popcorn แปดสิบห้า ออนซ์ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท พร้อมรับฟรี Seasoning Powder เพิ่มความอร่อยเข้มข้นให้คุณฟินได้ยิ่งกว่าเดิม สั่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับทางแอปพลิเคชัน Grab Food Panda Line Man และพิเศษรับสิทธิ์ซื้อป๊อปคอร์นหนึ่งฟรีหนึ่งได้ทันทีเมื่อสั่งผ่านแอป Robinhood ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม และ Facebook Fanpage เอส เอฟ Cinema รีบๆมาดูที่ เอส เอฟ เพราะโปรดีๆรอคุณอยู่อีกเพียบ วันนี้เนี่ยนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงข่าวคราวความน่าสนใจหรือว่าตัวอย่างใหม่ๆที่น่าสนใจในวงการภาพยนตร์ของเราครับเรามีข่าวมาฝากกันจากทางสวนนงนุชพัทยาครับเขายังเปิดให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกานั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับเขาก็จะมีมาตรการความปลอดภัยมากมายทั้งเรื่องของการฉีดพ่นแอลกอฮอล์รวมไปถึงการให้บริการล้างมือหลายจุดทั่วทั้งสวนด้วยนะครับ
อืม นอกเหนือจากนี้นะครับชายเขายังมีมาตรการการคัดกรองอย่างเคร่งครัดนะครับมาตรการเหล่านี้เป็นมาตรการตามมาตรฐานของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับมีการคัดกรองทางนี้นะครับตรวจวัดอุณหภูมิเช็คอินไทยชนะสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับระหว่างเดินชมสวนนะครับเว้นระยะห่างระหว่างซึ่งกันและกันแต่ละคณะประมาณหนึ่งเมตรด้วยกันและแน่นอนครับอย่าลืมหมั่นล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับหรือว่าสบู่ในขณะที่ทุกๆท่านกำลังเที่ยวชมสวนนงนุชพัทยาครับ
คราวนี้มาถึงเรื่องราวของไฮไลท์ของเรากันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าแน่นอนครับเราจะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆในวงการภาพยนตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉายรวมไปถึงเบื้องหลังและคลิปเด่นๆประจำสัปดาห์นี้กันอีกแล้วครับ
ใช่ครับ หากผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเราสองคนก็พร้อมเช่นกันที่พาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับข่าวที่ฮอตที่สุดตัวอย่างที่ใหม่ที่สุดสัปดาห์นี้ในช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วง Movie Guru Highlight
ประกาศผู้เข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ในการประกาศรางวัลด้านภาพยนตร์ก็ต้องยกให้กับภาพยนตร์ขาวดำกระแสแรงอย่างแมงค์ที่ได้เข้าชิงรางวัลมากที่สุดถึง หก สาขาด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นผลงานการกำกับของเดวิดฟินเชอร์และการแสดงยอดเยี่ยมของแกรี่โอลด์แมนนักแสดงเจ้าของรางวัลลูกโลกทองคำและรางวัลออสการ์จากเรื่อง Darkest Hour และในปีนี้ครับเวทีลูกโลกทองคำก็สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสร้างภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูดนั่นก็คือการเสนอชื่อผู้กำกับหญิงให้เข้าชิงรางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมากถึง สาม คนครับ ได้แก่ Regina King จากเรื่อง One Night in Miami Chloe Zhao จาก Nomadland และ Emerald Fennell จาก Promising Young Woman นอกจากจะชิงมากเกินครึ่งแล้วเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นการประกาศรางวัล เจ็ดสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับมีผู้กำกับหญิงเข้าชิงเพียงแค่ ห้า คนเท่านั้น และก็มีเพียงแค่ Barbra Streisand นะครับผู้กำกับจากเรื่อง Yentl ที่ได้รับรางวัลลูกโลกทองคำในสาขาผู้กำกับภาพยนตร์และภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในประเภทภาพยนตร์เพลงหรือตลกไปครองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครับก็ต้องมารอฟังผลกันนะครับว่าใครจะได้รางวัลในสาขาใดของลูกโลกทองคำไปครองในปีนี้ ซึ่งก็จะประกาศผู้ชนะในเช้าวันจันทร์ที่ หนึ่ง มีนาคมตามเวลาบ้านเราครับ จอห์น เอ็ม ชูผู้กำกับชื่อดังจากเรื่อง Crazy Rich Asians ที่กำลังจะมีผลงานภาพยนตร์เพลงที่ดัดแปลงมาจากละครบรอดเวย์ชื่อดังเรื่อง In the Heights ซึ่งจะเข้าฉายประมาณเดือนสิงหาคมปีนี้ครับ ก็ตกลงใจที่จะกำกับภาพยนตร์เพลงที่ดัดแปลงมาจากละครบรอดเวย์ชื่อดังอีกเรื่อง นั่นก็คือ Wicked ของทาง Universal Pictures ครับสำหรับละครเพลงเรื่องนี้ครับชนะรางวัลโทนี่มาแล้วถึง สาม ครั้ง และเป็นละครที่ดัดแปลงมาจากนิยายเรื่อง Wicked The Life and Times of the Wicked Witch of the West ที่แต่งโดย Gregory Maguire จากนั้นนะครับก็ถูกนำไปแต่งเป็นหนังสือเพื่อทำออกมาเป็นละครเวทีโดย Winnie Holzman จริงๆ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีการวางตัวของผู้กำกับ Stephen Daldry ให้มากำกับการแสดง แต่ว่าหลังจากเกิดการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับทำให้ภาพยนตร์หยุดชะงักไป พอเริ่มซาลงครับผู้กำกับก็เลยถอนตัวครับ แล้วก็มีการสรรหาคนใหม่จนมาลงตัวที่จอห์นเอ็มชูก็ต้องมาติดตามข่าวคราวกันต่อไปนะครับว่าจะมีนักแสดงคนใดมาร่วมงานกันบ้างครับ หากมีความคืบหน้าครับทาง Movie Guru จะนำมารายงานให้ได้ทราบกันต่อไปครับ ปิดท้ายกันด้วยตัวอย่างของภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญเรื่อง Crisis ผลงานการเขียนบทกำกับและร่วมอำนวยการสร้างโดย Nicholas Jarecki ซึ่งเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการระบาดของยาแก้ปวดที่มีสารสกัดจากฝิ่น จนก่อให้เกิดวิกฤตที่ส่งผลกระทบต่อผู้คนในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความโลภความรุนแรงและโศกนาฏกรรมที่มีผลจากยาที่มากลายเป็นสารเสพติดอันตราย และวางเอาไว้ว่าจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ที่สหรัฐอเมริกาปลายเดือนนี้นะครับ โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ร่วมกับ Warner Brothers Pictures ขอเชิญร่วมสนุกชิงบัตรชมภาพยนตร์รอบพิเศษเรื่อง Tom and Jerry ในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบ สิบเก้า นาฬิกา ณ โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ World Cinema Central World ให้กับผู้โชคดีที่ตอบคำถามมาว่า ในภาพยนตร์เรื่อง Tom and Jerry นักแสดงหญิงคนใดรับบทเป็นพนักงานโรงแรมหญิงที่จ้างให้ทอมมาช่วยจับเจอรี่ คุณผู้ชมสามารถส่งคำตอบร่วมสนุกพร้อมติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้นะครับทาง Facebook อย่างเป็นทางการของเรานั่นก็คือ Movie Guru ที วี Show ขอขอบคุณ Warner Brothers Pictures และโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ด้วยครับ
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
นี่คือทอม นี่คือเจอรี่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
We have a mouse problem at this hotel. Here's my solution.
เมืองยักษ์ ไม่ใหญ่พอ สำหรับทั้งคู่
I will not let this hotel be ruined by a cat and a mouse.
I think I might have just pulled this off.
ทอมแอนด์เจอรี่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
มาต่อกันในช่วงที่ สอง รายการ Movie Guru ของเรานะครับในช่วง
ใช่ครับ
Movie Guru Focus ของเราครับ ซึ่งเราจะมาโฟกัสกันที่ภาพยนตร์เรื่อง Howling Village นั่นเองครับ
อื้อหือ
เป็นแนวสยองขวัญที่ โอ้โห เป็นผลงานของผู้กำกับที่ถนัดทางด้านหนังสยองขวัญโดยตรงเลยนะครับนั่นก็คือผู้กำกับชาวญี่ปุ่นอย่างทาคาชิชิมิสึจากเรื่องจูออนผีดุนั่นเองนะครับอย่างจูออนเนี่ยกวาดรายได้ไปในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับถล่มทลายมากเลยกว่า
ขนลุก อืม
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านเยนนะครับแล้วเขาก็ได้สร้างตำนานภาพยนตร์จูออนและก็ The Grudge ออกมาอีกหลายภาคเลยนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องล่าสุดเรื่องนี้เนี่ยนะครับเขาทำหน้าที่ทั้งกำกับการแสดงและก็ยังร่วมเขียนบทภาพยนตร์อีกด้วยครับ
เท่าที่พวกเราเช็คข้อมูลมานะครับ Howling Village นั้นจริงๆหมายถึง Inunaki Village หรือว่าหมู่บ้านอินุนากินะครับในตำนานเขาเล่ากันว่าเป็นหมู่บ้านลับแลไม่ได้มีที่ตั้งอยู่บนแผนที่ถ้าเรากางออกมาในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ
ไม่เห็น
ใช่แล้วมันเป็นสิ่งที่เกี่ยวพันกับอุโมงค์อินุนากิอุโมงค์นี้ตั้งอยู่ในจังหวัดฟุกุโอกะมันมีตำนานเล่าขานกันว่าอุโมงค์แห่งนี้สร้างในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก พอสร้างเสร็จเนี่ยถูกปิดตายสถานที่แห่งนั้นเนี่ยมีปรากฏการณ์แปลกๆอย่างเช่นมีคนเอาศพนั้นไปทิ้งที่นั่นบ้างมีข่าวว่าคนฆ่าตัวตายแล้วก็คนบางคนหายสาบสูญไปแล้วมีข่าวลือเพิ่มเติมอีกว่าไปพบเจอวิญญาณเร่ร่อนมากมาย
เรื่องราวในตำนานแบบนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้มีเรื่องราวเป็นการเล่าต่อกันที่มันสยองขวัญมากมายเลยทีเดียวแต่ว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเขาจะเล่าถึงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับ
อืม
นักจิตวิทยาสาวคนหนึ่งครับที่เขามีสัมผัสที่หกครับเธอเนี่ยต้องพบกับเหตุการณ์ประหลาดมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นได้ยินเสียงผู้หญิงร้องกล่อมเด็ก
อ๋อ
หรือว่ามีพี่น้องที่สูญหายไปปริศนาการตายที่ไม่ทราบสาเหตุต่างๆ มากมายนะครับ แต่ว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอคิดว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับอุโมงค์อินูนากิที่ว่าเนี่ยนั่นเองครับ
ส่วนการสูญหายหรือมีวิญญาณเร่ร่อนหรือไม่ต้องไปลุ้นกันในโรงภาพยนตร์นะครับ ตอนนี้เราสองคนพร้อมแล้วในการนำเสนอตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Howling Village นะครับในช่วง Movie Guru Focus ครับ
ช่วง Movie Guru Focus
อย่ามาทางนี้นะ
หมู่บ้านที่สาบสูญไปจากแผนที่
เพราะตอนนี้มันจมอยู่ใต้เขื่อนนะสิ
พอสักทีเถอะ
อุโมงค์ผีดุ
คุณผู้ชมครับชายครับเข้าสู่ตัวอย่างเรื่องที่ สอง กันดีกว่านะครับ ในช่วง Movie Guru Focus ของเรา Focus ของเราตอนนี้ไปอยู่ที่หนังที่ทุกคนรอคอยของการปะทะกันของ สอง ไททันยักษ์ นั่นคือ Godzilla versus Kong ถ้าเอาหนังเรื่องนี้เนี่ยที่ Warner เขาตั้งขึ้นมาเป็น Monsterverse จักรวาลพวกอสุรกาย อสูรสัตว์ประหลาดเนี่ยเป็นผลงานเรื่องที่ สี่ แต่ว่าถ้าเอาทั้งหมดมารวมใน Godzilla franchise แล้ว ภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าเป็นลำดับที่ สามสิบหก แต่ถ้าเป็น King Kong franchise ถือว่าเป็นลำดับที่ สิบสอง
โปรเจกต์ของเรื่องนี้เนี่ยนะครับถูกประกาศมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า
โอ
แล้วนะครับและหลังจากนั้นทีมเขียนบทเขาก็ได้มาแชร์ไอเดียกันในการผสมผสานเรื่องราวระหว่าง
้
Godzilla แล้วก็ King Kong ให้มาเจอกันบนจอยักษ์นะครับในเดือนมีนาคมของปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง และในปีเดียวกันนั้นก็ได้ผู้กำกับท่านนี้มาครับแอดัมวิงการ์ดนั่นเองนะครับเป็นผู้กำกับที่มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์แนวสยองขวัญมากมายนะครับอย่างเช่นเรื่อง You're Next The Guest Blair Witch แล้วก็ Death Note นั่นเองครับ
หลายคนที่ได้ดูตัวอย่างเรื่องนี้ออนไลน์มีการตั้งคำถามขึ้นมาเป็นกระทู้เลยนะว่า เฮ้ยทำไมอยู่ๆคองเนี่ยตัวใหญ่เท่าๆกับก็อดซิลล่า
อ่าใช่
แล้วก็สุดท้ายใครจะชนะ แต่เอาเป็นว่าต้องไปชมในโรงภาพยนตร์ในเดือนหน้านี้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้เราสองคนพร้อมแล้วที่จะอุ่นเครื่องกับตัวอย่าง Godzilla versus Kong ในช่วง Movie Guru Focus ครับ
This is our only chance. We have to take it.
We need Kong. The world needs him to stop what's coming. And this child, she's the only one he'll communicate with.
I knew that they had a bond. She had nowhere to go, so I made a promise to protect her. And I think that in some way, Kong did the same. It's Godzilla.
These are dangerous times.
Godzilla's out there and he's hurting people and we don't know why.
There is something provoking him that we're not seeing here.
I'm of the same opinion.
The myths are real. There was a war. And they're the last ones standing.
I keep reaching for greatness because I'm built from it.
Who bows to who?
Nobody gonna stop me. Here we go.
Kong bows to no one.
Here we go.
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ พบกับเพื่อนซี้คู่แสบที่สุดในโลก
That is a wanted, dead or alive, and your stick figure of a mouse, and your E's are backwards.
Tom and Jerry ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Live White Diamond มาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการ Movie Guru ของเรากันแล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Spotlight นั่นเองครับ วันนี้ครับเราจะส่อง Spotlight ให้กับภาพยนตร์เรื่อง Wonder Woman หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบสี่ กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ภาคนี้เป็นภาคที่ สอง แล้วนะครับ ของซูเปอร์ฮีโร่หญิงที่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นในภาคนี้มากมายเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผู้กำกับแพตตี้เจนกินส์เขาเผยมานะครับว่าเธอนี่ไม่ได้แค่ตื่นเต้นที่จะได้กำกับแกลกาดอตอีกครั้งเท่านั้น เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยนะครับยังได้ร่วมงานกันในฐานะผู้อำนวยการสร้างในการแชร์ไอเดียทุกๆอย่างด้วยนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงสิ้นสุดการทำงานเรื่องนี้กันเลยครับ
จากที่เราไปค้นคว้าข้อมูลมามีการวางแผนในการสร้างให้เรื่องราวมีความแตกต่างจากเดิมจากภาคแรก โดยเฉพาะอย่างอารมณ์ตัวละครนางเอกของเรานั่นคือ Wonder Woman นั้น แน่นอนนั้นจะดราม่าหนักขึ้น เราจะเห็นหลายสิ่งหลายอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไป นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นการออกแบบท่าการต่อสู้ที่ซับซ้อนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กลางอากาศ ฉากสู้กันในใต้น้ำหรือว่าเป็นฉากเด็ดที่อยู่บนถนนล้วนต้องพิถีพิถันมาก หากพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนนั้นมีสกู๊ปพิเศษมาฝากนะครับ กับ Wonder Woman หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ ช่วง Movie Guru Spotlight
I got this! What? Wonder Woman is one of the biggest superheroes in history. So what an incredible opportunity to make a massive, visually spectacular movie.
One day, you will become all that you dream of and more, and everything will be different.
The challenge was to bring something fresher, more complex, more thrilling, and make it bigger.
She's super badass. And the action's gonna be incredibly epic.
It's a joyride of dreams.
Wonder Woman is a warrior. She's a goddess.
She's a hero for everyone.
คุณผู้ชมครับชายครับ Spotlight ของเรายังคงส่องอยู่กับหนังอีกเรื่องครับ Monster Hunter ที่ทุกคนรอคอยครับ และสกู๊ปที่ผ่านมาเราเห็นได้เลยนะครับ ว่าแต่ละฉากไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นหรือว่า Production Design นั้น โอ้โห เลิศหรูมากครับ
ใช่ครับ ส่วนใครที่เป็นแฟนของวิดีโอเกมสุดฮิตนี้อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็คงจะคาดหวังว่าจะได้เห็น monster ในเกมนะครับ ว่าจะออกมาในรูปแบบของภาพยนตร์เป็นยังไง มีตัวไหนบ้างและจะน่าทึ่งแค่ไหนนะครับ วันนี้เราจัดมาให้ได้ชมกันแล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ
We see some real rock stars of the Monster Hunter world. You know, you see the Black Diablos, you see the Rathalos, um, you see some other creatures like the Nerscylla that are from the earlier games. Um, these are really scary, uh, like crazy looking creatures, especially the Nerscylla, which totally freaked me out because they're like giant spiders and I can't deal with spiders.
And then you also see lots of other creatures that, you know, aren't as like popular in the game, but they just make the world so immersive and beautiful and dangerous and interesting. I mean, it's, it's epic. I mean, to see all of these creatures um, is, is wonderful. I mean, it, it was like, you know, for me, when I was making the movie, I just felt like so immersed in this world because I could imagine like all of these creatures. And I think people are gonna have an even more spectacular time watching the movie because everything is there. It's really, you know, something that I've never experienced shooting a movie like this before. And I think people are gonna be really impressed when they see just how big and beautiful it is.
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Live White Diamond
คุณผู้ชมครับชายครับหมดเวลาแล้วครับ กับรายการ Movie Guru ในคืนนี้นะครับ วันนี้ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับ Prince Theatre Heritage Stay นะครับ สถานที่ที่ถือว่าเป็นโรงภาพยนตร์ที่ฮิตที่สุดในอดีตนะครับ แต่วันนี้กลายเป็นสถานที่พักที่สุดฮิปสุดอลังการเช่นกันครับ
ใช่ครับ และต้องขอขอบคุณนะครับ เสื้อผ้าของพี่เฮนรี่และชายด้วยนะครับ จาก อี เอส พี ครับ และที่ขาดไม่ได้เลยขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่าน ที่ติดตามชมรายการ Movie Guru ของเราครับ
ท่านใดที่อยากจะเข้ามาทักทายเราสองคนนะครับ สามารถเข้าไปใน Facebook อย่างเป็นทางการได้ ภายใต้ชื่อ Movie Guru ที วี Show ท่านใดพลาดการชมเพราะติดภารกิจสามารถเข้าไปใน YouTube Channel Official ของเราได้นะครับ นั่นคือ Movie Guru ที วี Show เช่นกันครับ
วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับ อย่าลืมกลับมาเจอกับเราและรายการ Movie Guru ได้ใหม่นะครับ ทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ